สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ร้าน Daiki Sushi Bar & Japanese Restaurant แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นในรสชาติแบบต้นตำรับแท้ๆ เพราะเน้นไปที่รสชาติของวัตถุดิบว่าไม่ต้องปรุงแต่งเลยครับ ซึ่งที่ร้าน Daiki จะนำเข้าวัตถุดิบจากแหล่งคุณภาพของประเทศญี่ปุ่น สัปดาห์ละสองครั้ง โดยเฉพาะปลาที่ถือว่าต้องพรีเมียมและสดจริงๆ การันตีด้วยลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่ติดอกติดใจเมื่อได้ลิ้มลองถึงกับบอกว่าสดเหมือนได้รับประทานที่ญี่ปุ่นเลยล่ะครับ ความสดสะอาดของวัตถุดิบที่พิถีพิถันโดยคุณหมอชาติชายเจ้าของร้านผสานกับฝีมือการรังสรรค์รสชาติแบบดั้งเดิม โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญทำให้เมนูของ Daiki Sushi Bar & Japanese Restaurant ในวันนี้ น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ส่วนจะมีหน้าตาอย่างไร อร่อยเลิศขนาดไหน แฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณเรและพิพันธ์ไปกันเลยครับ
ขณะนี้หรีดอยู่ที่ร้าน Daiki Sushi Bar & Japanese Restaurant และผู้ที่จะมาบอกเราว่าเมนูวันนี้มันเลิศยังไง เขาคือเจ้าของร้านนายแพทย์ชาติชายพฤกษาพงศ์และ head chef ของเราเชฟบัญชาคำสุข สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
และสวัสดีเชฟค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
คือคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยจะเน้นความสดของวัตถุดิบ ซึ่งเหมือนนำมาจากทะเลญี่ปุ่นเลย
แต่เมื่อได้วัตถุดิบที่ดีมาแล้ว เมนูอะไรคะที่ Daiki ภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ
ซาซิมิ Daiki boat ครับผม ก็จะมีปลานานาชนิดรวมปลาดิบที่คัดสรรมาจากญี่ปุ่นครับผม โอโทโร่ ชูโทโร่ แล้วก็จะมีอุนิครับผม
อ้าวเมนูที่สองสิจ๊ะ
จะเป็นหม้อไฟครับผม ก็จะมีทาราบะฮามาจิ กุ้งตัวใหญ่ๆ รสชาติหอมหวานครับตัวเนี้ย
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเซต
ครับผม
lunch หรือว่าสั่ง à la carte ค่ะ
à la carte ครับผม
เอาละเมนูที่สามค่ะ
จานนี้เป็นสาหร่ายไข่กุ้งแล้วก็ปลาแซลมอนนะครับคลุกรวมกันด้วยซอสมายองเนส
ค่ะ อืม
ปลาเนี่ยเราจะ smoke นิดๆ เพื่อให้มันไม่ดูเลี่ยนเกินไป
อืม
เราการันตีด้วยนักทานญี่ปุ่น ทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าสดเหมือนทานที่ญี่ปุ่นเลย แฟนๆที่รักในอาหารญี่ปุ่น ให้มีโอกาสมาทดลองกับร้านเราครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ พิเศษสำหรับแฟนๆคุณหรีดนะครับ
ค่ะ
ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนนี้ครับ
ทุกเมนูที่ Daiki Sushi Bar & Japanese Restaurant หรีดขอการันตีความอร่อยว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Daiki Sushi Bar & Japanese Restaurant ตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอย เก้า เข้าไปสู่ซอยอยู่ทางซ้ายมือ ภายในโครงการ เก้าห้าสาม อาร์ตมอลล์ชั้น สี่ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศในวันนี้นะคะ ไหนๆก็หรีดอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ดังนั้นวันนี้หรีดอยากจะพูดเรื่องของการ burn ปลาแซลมอน อันดับแรกต้องเลือกปลาแซลมอนช่วงท้อง ที่มีน้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อตัว เพราะว่าจะมีไขมันที่ขนาดพอดีไม่มากจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไปนำมาแร่ให้ได้ขนาดความหนาหนึ่งเซนครึ่งเท่านั้น หลังจากนั้นใช้ไฟค่ะ burn burn ให้เนื้อปลาแค่เพียงสะดุ้งเท่านั้นเอง คุณก็จะได้เนื้อปลาแซลมอน ที่ได้ทั้งกลิ่นหอมและเนื้อปลาที่อร่อยเลิศวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ